แต่โอ้โหโหมโรงกันมาหลายวันโดยเฉพาะผมเริ่มแล้วนะ ประเด็นวันนี้ที่ผมเริ่มคือประเด็นเสียสุนัข ให้คำเพราะแล้วเสียสุนัขถือเป็นคำสุภาพ นะสุภาพ ลดลงมาหน่อยก็เสียหมา นะฮะ เสียหมาไอ้แม่เยอะ <laughs> ที่ผมจะบอกนะฮะ แม่ หลอกต้มคนไทยฮะ ต้มซะเปื่อยต้มซะแหมเป็นแบบหมูตุ๋นเลยนะ นะบอกว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นใหญ่ นะครับประเด็นที่ ทำให้พรรคแกนนำรัฐบาล นะหัวทิ่มหัวตำ อาจจะล่มสลายรัฐบาลล่มสลายได้คนที่พูดคือไพบูลย์นิติตะวัน ไอ้หินปูนที่หลายคนตั้งฉายาเนี่ยนะฮะผมไม่ได้คนเริ่มแรกนะอันนี้ต้องยอมรับ หลายชื่อก็ตั้งก่อน นะแต่ไอ้หินปูนเนี่ยก็ นะเขาเรียกทั่วไปแต่เขาไม่เรียกต่อผมก็เรียกต่อ คือพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยสุภาษิตไทยเขาเรียกเห็นหมูตัวเท่าช้าง นะเห็นหมูตัวเท่าช้างโอ้โหจั่วหัวสักสองสามวัน บอกเดี๋ยวจะมีเรื่องใหญ่ เจ็ดโมงเช้าวันนี้สิบตุลา มีเรื่องใหญ่ผมก็ตื่นมาตั้งแต่หกโมง นั่งดูตามข่าวไอ้ลูด iPad นะฮะลูดไปลูดมา มันไม่เห็นมีอะไร ในกอไผ่ นะครับ นะคือทำให้คนเนี่ยลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยนะฮะ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวแล้ว เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยเนี่ยผมบอกนะฮะกลัวกันขนตูดลุกเลยว่าโอ้โหมัน น่าจะมีทีเด็ด อะไรสักเรื่องหนึ่ง มามันถึง นะทำให้ คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยออกมาพูดได้ถึงขนาดนี้ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยโอ้โหคนบอกว่าสงสัยมีทีเด็ด ถ้าใครเกิดทันนะ ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งย้อนไปนิดหนึ่งนอกเรื่องหน่อย ใครเกิดทันเนี่ยหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงสมัยก่อนเนี่ย ก่อนฉายเนี่ยเขาต้องโปรโมทอย่างดีเลย หนังนี่เป็นหนังแอดเทวดานี่หนังกลางแปลงเนี่ยต้องเป็นแอดของแอดเทวดา เพราะว่าแอดเทวดาเป็นเจ้าเดียวที่มีจอผ่าโลก จอโค้งใหญ่มากเท่ากับตึก สี่ห้าชั้นอะ เราเป็นเด็กเนี่ยไปดูเนี่ยโอ้โหนี่มันตื่นตาตื่นใจมากแอดเทวดาต้องเป็นจอผ่าโลก สุดท้ายโฆษณาไปโฆษณามาเหลือแค่หนังกลางแปลงธรรมดาเนี่ย พวกปาลงเท้าเลยนะฮะ ปาลงเท้าเยี่ยวใส่เลยนะฮะ พฤติกรรมของไพบูลย์นิติตะวัน ก็ ไม่ได้ต่างจาก ที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ นะบอกว่าโอ้โหทีเด็ด เดี๋ยวรอเปิดเผยครั้งเดียวนะจั่วหัวตั้งแต่แรกเลย สักสองสามวันว่าเดี๋ยวจะมี นะการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งผมไม่ได้ทำเองนะ ทำจากคนนอกนะ คนนอกที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่บอกเมื่อสองสามวันนี้ก็ยังไม่บอก เจ็ดโมงเช้าวันที่สิบค่อยไปดูกันก็แล้วกัน ว่า พรรคเพื่อพรรคแกนนำรัฐบาลไม่บอกว่าพรรคเพื่อไทยด้วยนะ จะล่มสลายรัฐบาลจะล่มสลายนักข่าวถามว่าล่มสลายคำว่าล่มสลายนี่หมายถึงยุบพรรคใช่ไหม ก็คือเลวร้ายของพรรคการเมืองคือการยุบพรรค นะเหมือนพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบพรรคนี่คือเคส เขาเรียก worst case เคสที่เลวร้ายที่สุดก็คือของพรรคการเมืองคือการยุบพรรค วันนี้ต้องบอกนะฮะไอ้แม่เยอะเนี่ยนะฮะ นะต้องวันนี้ใช้คำไม่สุภาพหน่อยก็ต้องขออภัย แต่พฤติกรรมของคนที่มาปล่อยข่าวเห็นหมูตัวเท่าช้างเนี่ยนะฮะ เห็นไฟไหม้ตรงนู้นไกลๆเนี่ยเขาบอกไฟไหม้บ้านทั้งๆที่มันเผากองหญ้า เผากองฟางบอกไฟไหม้บ้านเนี่ย ทีแรกก็นึกว่ามีทีเด็ดโหมลงสดิบดีเลย ที่ไหนได้อะ ไพบูลย์นิติตะวันมันก็ไม่ได้ต่างจากนักต้มตุ๋นทางการเมืองเลยอะ พฤติกรรมที่ออกมามันเป็นประมาณนั้นนะ จากหนังจอผ่าโลกเป็นแค่หนังกลางแปลงธรรมดาหนังแก้บนนะเอาง่ายๆ หลายคนลุ้นนะฮะลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วสรุปสุดท้ายเนี่ย บอกว่าคนไปยื่นนะฮะมาแถลงเมื่อเช้านี้เองฮะ มาแถลงตอนประมาณสักแปดโมงกว่าๆเก้าโมงกว่าๆเนี่ย ไม่เจ้าตัวไม่ได้แถลงเนี่ยถ้าตัว คนยื่นเนี่ยคือนายธีรยุทธ์ นะ นายธีรยุทธ์ ที่เป็นคนยื่น ล้มพรรคก้าวไกลนะฮะ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร อดีตทนายความพุทธอิสระเราก็นึกว่าจะมีทีเด็ด ไพบูลย์โม้ซะอย่างดีเลยมีเอกสาร ห้าพัน กว่าหน้าเนี่ยบอกงี้นะ มีเอกสาร ห้าพัน กว่าหน้าผมไปดูรายละเอียดจริงๆบอกเอกสาร ห้าพัน กว่าหน้าไม่ใช่ ธีรยุทธสุวรรณเกษรคนที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเมื่อเช้าเนี่ยตอนเก้าโมงตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยนะฮะ ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีเอกสารแค่ห้าร้อยแปดแผ่นฮะ แต่ถ่ายเอกสารเป็นสิบชุด เมื่อถ่ายเอกสารเป็นสิบชุดชุดหนึ่งมีห้าร้อยแปดแผ่นเอาสิบคูณมันก็ได้ห้าร้อยกว่าแผ่นเอ่อห้าพันกว่าแผ่น ไพบูลย์คุยบอกโอ้โหมีเอกสาร ห้าพัน กว่าแผ่นไม่ใช่ แค่นี้เราก็รู้แล้วโอ้โหไอ้นี่ต้องเอาสิบหารเว้ย เอกสารมีห้าร้อยแปดแผ่น นะฮะบอกมี ห้าพัน กว่าหน้า ไม่ใช่เอกสารมีห้าร้อยแปดแผ่นเอาไปคูณถ่ายเอกสารสิบชุดเพื่อให้หน่วยงานต่างๆพิจารณา นะฮะผู้ร้องเนี่ยต้องเป็นคนถ่ายเอกสารเตรียมไว้ให้เรียบร้อย นะฮะสิบชุด บอกมี ห้าพัน กว่าหน้าโอ้โหไอ้นี่เวลาพูดเนี่ยต้องเอาสิบหารเลยฮะรู้เลยนะฮะ จากห้าร้อยกว่าแผ่นนี่เป็น ห้าพัน กว่าแผ่นนะเพราะฉะนั้น นะฮะไพบูลย์มาเปิดเผยเองตอนสายๆว่ากรณีที่ผมพูดไปว่าจะมีเซอร์ไพรส์ นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายรัฐบาลเนี่ย ก็คือนายธีรยุทธสุวรรณเกษร อดีตทนายความพุทธอิสระ ไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญเมื่อเช้านี้ สิบโมงครึ่ง ผู้ร้องที่หนึ่งคือพรรคเพื่อไทย ถูกร้องว่านะครับ ผู้ร้องที่สองเอ่อขออภัยผู้ร้องที่หนึ่งคือทักษิณชินวัตร ผู้ร้องที่สองคือพรรคเพื่อไทย เลิกกันให้ทั้งทั้งผู้ร้องที่หนึ่งและผู้ร้องที่สองคือทักษิณและพรรคเพื่อไทยเลิกกระทำการใช้สิทธิและเสรีภาพนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า นะฮะผู้ยื่นคำร้องเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกมาทั้งหมดละคำร้องทั้งหมด ห้าร้อยแปดแผ่นผมบอกเนื้อในอย่างนี้จริงๆเนื้อในมีอยู่ว่า เขาก็จะอ้างสารพัด ว่าทักษิณไปปรากฏตัวที่นู่นที่นี่มีบริวารว่านเครือมีรัฐมนตรีมีแกนนำพรรคเพื่อไทยมีสส ไปต้อนรับขับสู้ตั้งแต่งานเชียงใหม่งานเลี้ยงวันเกิดคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อย่างงู้นอย่างนี้ไปคือพยายามประโคมให้แล้วเอารูปเข้าไปประกอบ แต่สิ่งที่ธีรยุทธ์ไม่มี ผมจับประเด็นได้เลยที่ไม่มี นะผมเชื่อว่า นะในสื่ออื่น YouTube อื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออก นะสองเรื่องที่เขาไม่มีหนึ่ง นะฮะ นะเขาก็จะโยงไปโรงพยาบาล ตำรวจด้วยนะฮะไม่ได้ไม่ไม่โยงนะห้าร้อยกว่าแผ่นเนี่ยธีรยุทธ์เอาหมดทุกเรื่อง นะครับเพราะติดใจไงตัวเองเคยยื่น แล้วล้มพรรคก้าวไกลได้ในข้อหาซอกก่อนบ่อนทำลาย เพราะมันมีของจริงปรากฏกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์กรณีของแกนนำสี่สิบสี่คนของสสก้าวไกลเดิมเนี่ย ไปแปะสติกเกอร์ไปติดสติกเกอร์ไปปราศัยไปรณรงค์ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนี่มันก็เลยซอกก่อนบ่อนทำลายธีรยุทธ์ก็เลยได้เครดิตตรงนี้ แต่กรณีนี้เนี่ยผมท้าเลย ผมท้าสองประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่งในเอกสารห้าร้อยแปดแผ่นของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไม่มีคลิป ไม่มีภาพที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นภาพที่มีคุณทักษิณอยู่ในภาพนี่คือเรื่องที่หนึ่ง ผมท้าเลย แล้วคนอื่นๆน่ะเอาง่ายๆอย่างท่านเสรีอ่ะ พิสุทธิ์เนี่ย ที่บอกไปเยี่ยมคุณทักษิณสองครั้งอ่ะ เห็นจั่วหัวมานานแล้ว ไม่เห็นคลิปไปที ไม่มีภาพอ่ะ แล้วก็มีคนแจ้งมาก็บอกว่าเอ๊ะมีการ มีคนด้อมๆมองๆลักษณะคล้ายๆท่านเนี่ยไปถ่ายรูปภายหลังหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นตัวคุ้นๆนะครับ หัวเกรียนๆ <laughs> นี่คือเรื่องที่หนึ่ง ในเอกสารนี้ไม่มีแน่ฮะ รูปถ่ายที่โรงพยาบาลหรืออะไรพวกนี้ และที่สำคัญที่กล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยประเด็นใหญ่สุดที่คุณธีรยุทธ์ร้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ คือเรื่องอะไรฮะ ครอบงำพรรคเพื่อไทยกรณีเรียกพบแกนนำพรรคต่างๆที่บ้านจันทร์สองล่า ในคืนที่มีการปลด นะครับ คุณเศรษฐาทวีสินถอดถอนออกจากนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน ปรากฏว่าอย่างนี้ กรณีรูปถ่ายการประชุมคลิปเนี่ย บ้านจันทร์สองล่าถ้ามีมันออกมาแล้ว ถ้ามีเขาฆ่าการทางการเมืองเขาฆ่าพรรคเพื่อไทยแล้ว บังเอิญว่ามันไม่มีไง บังเอิญว่ามันไม่มี งานนี้เนี่ยก็เลยโหมโรงเกอร์โหมโรงสดิบดี นะครับบอกจะเป็นหนังแอดเทวดาจอผ่าโลกนั่นเป็นหนังกลางแปลงแก้บน แค่นั้นเองฮะ ไม่ได้มีอะไรเลย แล้ววันนี้เนี่ยออกตัวนะฮะไพบูลย์นิติตะวันออกตัวว่าธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใด นะฮะเหมือนเคยออกตัวใครฮะ ออกตัวเลืองไกรลีกิจวัฒนะไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างใด โทษทีฮะ อมรองเท้ามาพูดยังไม่มีคนเชื่อเลย นะฮะใครจะเชื่อได้ฮะ ว่าไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐนะใครก็รู้ ว่าเรืองไกรคือสมาชิกบ้านป่าใครก็รู้สมาเรืองไกรเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแม้ไม่ได้สส แต่ธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรเกี่ยวข้องยังไง ไพบูลย์นิติตะวันออกมายอมรับแล้วรู้จักกัน แต่ว่าไม่ได้ นะพลังประชารัฐไม่ได้บอกให้ไปยื่น ไม่ต้องบอกฮะเรื่องอย่างนี้ไม่ใครไม่มีใครโง่หรอกครับว่าพรรคใช้ไปยื่นไม่มีใครโง่บอกอย่างนั้น แต่เดี๋ยวจะมีคนบอกให้หูตาสว่าง ว่า ไพบูลย์นิติตะวัน สนิทสนมกับธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอย่างไร นะฮะ รู้จักผ่านใคร เดี๋ยวคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ไม่ใช่ผมไม่ก้าวล่วงกันนะฮะ คนที่เปิดเผยเรื่องนี้ ชื่อเด็ดพี่ เดี๋ยวบ่ายนี้เด็ดพี่พร้อมพงษ์เนี่ย เขายังมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคุณบอกว่าคุณ ไม่ได้สนิทสนมธีรยุทธ์ไม่ได้เป็นตัวแทนพรรคไปยื่นไม่ได้รู้จักรู้จีกับคนบ้านป่า เดี๋ยวคนที่จะมาเปิดเผยบ่ายเนี้ย นะเขาชื่อ พร้อมพงษ์นพฤทธิ์หรือเด็ดพี่เดี๋ยวเขาจะมายื่น ผมไม่ต้องพูดฮะไม่ไม่ไม่ตีปลาหน้าไซฮะ ก็ให้เกียรตินะว่าวาระใครสาระใครก็ไม่ก้าวล่วงกันก็ถือว่าให้เกียรติกันเขาจะเปิดประเด็นเรื่องนี้ ไหนว่าคุณไม่ไม่รู้จักธีรยุทธ์สุวรรณเกษรดีล่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่ารู้จักยังไงแบบไหนเดี๋ยว นะครับเด็ดพี่เขาจะมาชำแหละอ้าว ส่วนหน้าที่ผมก็บอกว่าอย่างนี้ กรณีสสอดีตสสปัดเศษเนี่ย คือถ้าไพบูลย์นิติตะวันไม่มี กรณีการคำนวณสูตรสสสมัยสมชาย สุทธิยากรเป็นกกตสมัยนั้นนะ ปัดสูตรปัดเศษก็แหลกแหลกลานเลย คนคะแนนหมื่นยังได้เป็นสสนะฮะสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าบางพรรคได้เป็นสสเพราะฉะนั้นไพบูลย์นิติตะวันก็เป็นหนึ่งในสสปัดเศษฮะ ได้มาแบบโชคช่วยฮะ ได้มาแบบโชคช่วย บุญหล่นทับ จากสูตรคำนวณมั่วๆเนี่ยฮะสมัยกกตสมัยนั้น นะเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูป นายกคำพระพุทธเจ้ามากล่าวบนป้ายหาเสียง ได้สสมาคนเดียวคือตัวแกเองนะ และทำเป็นกาเพราะเป็นสสสมัยแรกสมัยนั้น วันนี้การเปิดเผย ของไพบูลย์นิติตะวันบอกได้คำเดียว ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายและคนที่ดู นะฮะ ในหลายๆช่องทางที่ผมนำเสนอไปเนี่ยบุคคลคนนี้เสียสุนัขไปเรียบร้อยแล้ว เสียหมา เสียหมา กลายเป็นโมฆะบุรุษในทางการเมืองฮะในทางการเมืองเขาเขาเกลียดมากคนอย่างนี้ เป็นโมฆะบุรุษต่อไปจะแถลงข่าวไม่มีคนไปแถลงฮะนักข่าวไม่ไม่สนใจไม่ทำอะ ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกอะไร เขาเรียกเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะถ้าเป็นเด็กนะเด็กโกหก ว่ามีหมาป่าจะมาขย้ำฝูงแกะนะฮะเขาเรียกเด็กเลี้ยงแกะ แต่นี่เป็นคนแก่นะ เป็นผู้เฒ่านะ นะเลยวัยเกษียณไปหลายปีแล้ว นะฮะไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะ นะ หลายคนให้คำแนะนิยามผมว่าไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะคุณพงษ์ พฤติกรรมนี้เขาเรียกเฒ่าเลี้ยงเหี้ย <laughs> คือ คือไม่มีสาระเลย นะครับเรื่องที่ออกมาเนี่ยธีรยุทธสุวรรณเกษรเนี่ยเป็นแค่นักร้องธรรมดาธรรมดาในค่ายบ้านป่าเพิ่มมาอีกคนเดียวเท่านั้นเอง ไม่ได้ต่างอะไรจากเรืองไกร ลีกิจวัฒนะไม่ได้ต่างกับณัฐพรโตประยูรไม่ได้ต่างจากนพรุษพิราบขาว หลายคนที่อยู่สังกัดบ้านป่าทั้งหลายเนี่ย ก็มีพฤติกรรมอย่างเงี้ยแต่มาโอ้โหตีค้องร้องเป่า นะ นะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวจะมีเรื่องใหญ่นะยุบพรรคเพื่อไทย นะยุบรัฐบาลให้รัฐบาลล่มสลายเอกสารห้าพันกว่าหน้าทุย <laughs> ผมดูแล้วโอ้โหแม่งโอ้ไม่ไหวฮะ คือคบคบอย่างเงี้ยนะฮะลุงป้อมนะมีแต่เสียนะฮะผมบอก ลุงป้อมนี่มีแต่เสีย นะลุงหยุมเนี่ยนะมีแต่เสียฮะ คนในพรรคตัวเองเนี่ยเครดิตไม่ได้แล้วในทางสื่อนะฮะผมผมอยู่ในวงการสื่อมานานเนี่ย เครดิตคนอย่างเงี้ยต่อไปพูดไม่มีคนเชื่อแล้ว เพราะว่าพูดแล้วต้องเอาสิบหารนะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมไปสภามา เมื่อวานหลังจากจัดรายการเสร็จผมก็ไปสภามีประชุมต่อเล็กๆน้อยๆกับพรรคพวกกัน ก็ไปประชุมที่สภาเอ๊ะผมได้ยินเสียงใครวะจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย ห่างผมเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรได้อะนะฮะร้อยเมตรไอ้เสียงใครมันตะโกนมา อ๋อไปฟังใกล้ๆสัก เข้าไปใกล้ๆอ๋อสามารถเจนชัยวณิชกุล นะฮะ สามารถเจนชัยวณิชกุล นะครับคนใกล้ตัวลุงป้อมอีกคนเมื่อวานไปแถลงข่าวที่สภาพอดี ผมเดินผ่านไปพอดีสัมภาษณ์ยังไงฮะเสียงดังมากเป็นร้อยเมตรอะนะฮะไม่ต้องฟังใกล้ๆก็ได้ยินนะไม่ต้องแอบฟังก็ได้ยินนะ บอกโอ้โหพูดสนับสนุนไพบูลย์นิติตะวัน สนับสนุนแล้วฮะการเมืองสะเทือนแน่ <laughs> นับจากนาทีนี้สามารถเจนชัยวณิชกุลนะจำได้นะเป็นคนที่ชวนวันอยู่บำรุง เข้าพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละคนเดียวกัน นะ ยังไม่ได้โกนหัวเลยนะ พูดว่าจะโกนหัวยุบพรรคก้าวไกลวันนู้นวันนี้วันนั้นสามารถ รับปากว่าจะโกนหัวในช่องไลฟ์ตัวเองอะ ในช่องไลฟ์ตัวเองเนี่ยลองไปดูเก่าๆเนี่ยรับปากว่าถ้าก้าวไกลไม่ไม่โดนยุบพรรควันนู้นวันนี้ บอกตัวเองระบุชัดเลย ฟันธงเลยว่าถ้าไม่ยุบภายในวันนี้ ผมขอโกนหัวขอโทษฮะหลังจากที่มึงพูดเนี่ย พรรคก้าวไกลกว่าจะถูกยุบอีก สามสี่ เดือนเพราะฉะนั้นนะพูดอะไรไว้ผมจำนะฮะ คนที่จัดรายการด้วยกันเนี่ยมันรู้กันอยู่นะว่าใครมือขนาดไหนยังไง รับปากว่าจะโกนหัว ว่าลองไปดูเทปเก่าๆสิลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับไม่ได้โกนจริงอะพูดไปอย่างนั้นนะกลัวคนลืมไม่ลืมฮะ ไม่ลืมคนทำงานสื่อด้วยกันเนี่ย มันมองกันออกฮะ แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ นะไพบูลย์นิติตะวันจะมีเซอร์ไพรส์การเมืองสะเทือนแน่นอน นะฮะแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมได้ยินแล้วก็มาอ่านจากสื่อที่หลังเนี่ย บอกแหม ลุงป้อมช่วงนี้ฟิตจัด นะแข็งแรงผิดปกติ <laughs> โอ้อยากจะเชียร์ลุงป้อมเป็นนายกโอ้พวกนี้เนี่ย มันเลียขนนักแข้งเกี้ยงเลยก็แล้วกัน นะฮะ ในช่วงก่อนเนี่ยแถลงข่าวโอ้โหลุงป้อมเนี่ย ตอนนี้ร่างกายเหมือนอยู่ในร่างทอง <laughs> ร่างทองเนี่ยโทษฮะ ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือทองแม่ตั๊ก <laughs> อยากรู้นัก บอกว่าลุงป้อม ตอนนี้เหมือนอยู่ในร่างทอง ทองแม่ตั๊กกันเลยผมดูนะ แต่เรื่องของเรื่องบอกว่าลุงป้อมช่วงนี้แข็งแรงผิดปกติหากมีคล้ายๆว่าถ้าเกิดพรรครัฐบาลเขามีอุบัติเหตุไปเนี่ย นะก็เป็นคิวของลุงป้อมแล้วเพราะแข็งแรงผิดปกติ คือแข็งแรงปกติผมไม่สงสัยคำว่าใช้คำว่าแข็งแรงผิดปกติเนี่ยผมดูแลยาโดบ ยาโดบไม่มีอะไรครับ แข็งแรงปกติไม่สงสัยดันให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าแข็งแรงผิดปกติ แล้ววันพุธที่แล้วลุงป้อมก็มาประชุมแต่ไม่มีคนเห็น <laughs> โอ้โหผมแม่งแทบขำกลิ้งเนี่ยมึงมาประชุมยังไงวะ ลุงป้อมมาประชุมแต่ไม่มีคนเห็นมึงเป็นนินจาเหรอ นะมาสภาเนี่ยมึงเป็นนินจาเหรอลุงป้อมมึงเนี่ย ลุงป้อมมาเนี่ยก็ต้องผ่านทางเข้าเขามีเครื่องสแกนที่สภา นะครับนักข่าวดักรอหลังเครื่องสแกน ใครเข้าใครออกสภาเนี่ยมันนักข่าวก็ต้องเห็น บอกว่ามีการสัมภาษณ์ว่าวันพุธที่แล้วลุงป้อมก็มาประชุมสภาแต่ไม่มีคนเห็น โอ้โห โอ้โหมึงจะเลียไปถึงไหนวะกูไม่เข้าใจ นะลุงป้อมเป็นนินจาไง นะฮะ มาแล้วไม่มีคนเห็นนักข่าวไม่เห็นเลยสักคนหนึ่ง อยู่ยังไงล่ะประชุมแล้วไม่มีคนเห็น นะแล้วไปโหวตอะไรเขาบ้างล่ะ คือคนเราเนี่ยถ้าจะไปอย่างนี้นะ ไปน้ำขุ่นๆใครแม่งก็ไปได้ ไปอย่างเงี้ยน้ำขุ่นๆใครก็ไปได้ แต่เองเฉลียจนจนน่าเกลียดอ่ะ แล้วกรณีนะสามารถนี่คือผมดูเป็นจอมยุทธเลยล่ะเรื่องนี้นะ จอมยุทธเลยเพราะว่าโอ้โหลุงป้อมนี่เคลิ้มหมดแล้วฮะ ตัวเปียกหมดแล้วฮะ <laughs> ทั้งไพบูลย์ทั้งสามารถ เลียจนเสียผู้เสียคนไปหมดนะ คือลุงป้อมวันนี้เนี่ย สถานะลุงป้อมเนี่ยสสอยู่ในมือไม่เกินยี่สิบคนสิบกว่าคน แล้วยังทะยานอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยชาติหน้าเถอะครับ ชาติหน้าตอนบ่ายๆเถอะครับ นะทำไมผมถึงกล้าพูดงี้ก็เมื่อวานนี้ คุณสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย บอกถ้าคุณจะเป็นนายกได้เนี่ยคุณต้องถือเสียงข้างมาก คุณต้องถือเสียงเกินครึ่งหนึ่งไปแล้ว ไม่ใช่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมีเสียงสิบกว่าเสียง มีเสียงไม่ถึงยี่สิบเสียงในทุกวันนี้ลุงป้อมมีเสียงไม่ถึงยี่สิบเสียง อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็สมควรแล้วที่จะถูกหลอกแดก <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยฮะ สมควรแล้วฮะที่จะถูกหลอกแดก แล้วใครอย่าไปเลีย ขนหน้าแข้งลุงป้อมนะ เดี๋ยวจะไปเจอลิ้นไพบูลย์ไปเจอลิ้นสามารถแล้วยุ่ง <laughs> โอ้โหนี่มันเลียตัวเปียกเลยพวกนี้ คือมีอย่างนี้นะผมบอกนะฮะ หาเรื่องเข้าพรรค นะฮะ งานไม่หาหาแต่เรื่องเข้าพรรคนะครับ แล้วไพบูลย์ณวันนี้ต่อไปถ้าจะไปแถลงข่าวที่ไหนนักข่าวแอนตี้แล้ว แบบนี้นักข่าวแอนตี้ นะ ถือว่าเป็นตัวซวยของพรรคอะเอาง่ายๆพรรคตัวเองเนี่ยยุบมาแล้ว นะเพราะเป็นสสปฏิเสธยุบพรรคตัวเอง แล้วมาลงพรรคพลังประชารัฐมาสมัครพรรคพลังประชารัฐ เออเขาก็งงกันอยู่รอบหนึ่ง ว่ามันยุบพรรคตัวเองแล้วมาอยู่พลังประชารัฐมันอยู่ปฏิริษีลำดับที่เท่าไหร่ล่ะเพราะเขามีปฏิริษีลำดับกันอยู่ นะยุบพรรคตัวยุบตัวเองแล้วไม่ย้ายมาอยู่พรรคอื่น ไม่ต้องรอใครขับนะ <laughs> เออมันก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะประเทศไทย นะกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองมาเป็นเลขาพรรค พลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ยลุงหยุมเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าแกนนำคนอื่นๆรุ่นก่อตั้งเนี่ยเขาออกเกือบหมดฮะ ไม่รู้เขาพิศวาส อะไรคุณไพบูลย์ ไม่อยู่สังฆกรรมด้วย แล้วลุงป้อมตั้งซะใหญ่เลย นะครับ นะตั้งซะใหญ่เลยครับตั้งเป็นเลขาธิการพรรค โอ้โหแล้วคุณภาพมันไม่ถึงอ่ะ เลขาธิการพรรคเขาเป็นต้องเป็นมือประสานสิบทิศนะ นะเป็นมือเชิญแขกครับ การเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยต้องเป็นมือเชิญแขก ไม่ใช่ไล่แขกฮะ นะฮะจะเข้าร้านเนี่ยคุณต้องหาประชาสัมพันธ์หน้าตาดีๆเข้ามานะเรียกลูกค้าเข้าร้าน ถ้าเรียกถ้าหน้าตาไม่ดีเป็นตัวดึงดูดลูกค้าเข้าร้านก็ต้องมีคำพูด นะหวานหวานมีคำพูดดีๆมีวาทศิลป์ในการเรียกลูกค้า เข้าร้าน แต่ไม่ใช่โอ้โหนี่โอ้โหทำลุงป้อมเสียหายหมดเลยฮะ นะบอกว่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่พรรคแกนนำรัฐบาลจะล่มสลาย มันพฤติกรรมแบบโกหกพกลมอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเจ๊กตื่นไฟเนี่ย ผมบอกว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะพฤติกรรมนักการเมืองรุ่นเก่า รุ่นโบราณมากรุ่นโบราณจริงๆแล้วก็พฤติกรรมอย่างนี้ ปฏิเสธไม่ได้ฮะ หาคนคบคบยากฮะ แล้วผมดูเลย คุณธีรยุทธ์เริ่มต้นในการยื่นวันนี้นะ เริ่มต้นในการยื่นวันนี้แล้วคุณหวังว่าจะยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณว่ามันเร็วเหรอ การยุบพรรคคุณว่ามันเร็วเหรอกว่าจะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้เวลา ปีกว่านะเกือบสองปีนะ ปีกว่านะยุบพรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนเนี่ย เพราะว่าการจะยุบพรรคไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ แล้วบอกว่ากรณีคุณทักษิณ มาครอบงำพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมถามว่า คุณทักษิณสั่งลูกสาวได้ไหมในชั่วโมงเนี่ย เอาง่ายๆคุณทักษิณสั่งลูกสาวได้ไหม นะ แล้วก็มันก็ชัดเจนแล้วบอกว่ามีการประชุมบ้านจันทร์สองล่าบอกคุณทักษิณครอบงำพรรค ก็ชื่อออกจากจันทร์สองล่าไปเนี่ย มันเป็นชื่อชัยเกษมนิติสิริจะเป็นนายกคนต่อไป ถ้าทักษิณสั่งได้ครอบงำพรรคการเมืองได้เพราะครอบงำพรรคร่วมรัฐบาลได้ ชื่อนายกมัน ต้องเป็นชื่อชัยเกษมนิติสิริแต่พรรคเพื่อไทยเขาไปตีตก นะฮะเขาเอาชื่อแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือข้อเท็จจริงว่ามันจะครอบงำได้ตรงไหนอ่ะ คือพูดเขาเรียกมาพูดคุยกินข้าวกันเนี่ย เรียกมาได้ไม่ถือว่าเป็นการครอบงำไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ถ้าครอบงำได้ทุกวันนี้เนี่ย ผมดูเนี่ย หลายเรื่องเนี่ย คุณทักษิณไม่นิ่งเงียบถึงขนาดนี้คือวันนี้คุณพ่อเนี่ย นะถือบทบาท ในการนะ ช่วยงานเบื้องหลังเท่านั้นเองนะออกหน้าไม่ได้เพราะอะไรฮะออกหน้าเดี๋ยวลูกสาวไม่ฟังจะทำไงวันนี้ต้องบอกนะ ภาวะผู้นำของคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยเขามีภาวะผู้นำเต็มตัว นะ และการที่บอกคุณทักษิณครอบงำพรรคเนี่ย คนที่ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองมา สิบกว่าปีอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดปีอ่ะ มันก็อยากพบคนนู้นมันก็อยากพบคนนี้ ทำอะไรมันก็เป็นข่าวหมดทั้งๆที่ตัวเองไม่อยากเป็นข่าวขนาดตัดผมอ่ะ ไปตัดผมที่สีลมสารแดงเนี่ยร้านเดิมเนี่ยอยากตัดผมเพราะผมมันยาว อยู่ต่างประเทศแขกมันตัดให้เนี่ยดูไบมันไม่ถูกใจ มันไม่เหมือนคนไทยคนไทยตัดแล้วมันมีแค่หู <laughs> มันมีล้างหูมันมีตัดขนจมูกมันโอ้ยก็เลยว่างๆถอนผมงอกให้อีกนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปที่ไหนเนี่ยมันก็ ไป แล้วสบายใจที่เคยตัดขาประจำร้านสปาร้านนวดขาประจำร้านตัดผมขาประจำไม่อยากเป็นข่าวมันก็เป็นข่าวช่วยไม่ได้อะเพราะนักข่าวตามคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่ากันนั้นเลยอยู่ที่บ้านเนี่ยใครจะมาหาก็มานะคุณทักษิณคงจะยึดอย่างนั้นนะฮะเพราะไม่อยากให้เป็นประเด็นไม่อยากให้ลูกถูก สังคมนะครับมองว่าคุณทักษิณไปครอบจริงๆครอบไม่ได้ ครอบไม่ได้เพราะฉะนั้นใครจะมาก็ก็อยู่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยเราไม่ไปไหนแล้วนะว่ายน้ำกับหลานเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องบอกนะฮะ เรื่องการเป็นโมฆะบุรุษของนายไพบูลย์เนี่ย วันนี้ต้องบอกฮะว่าทำให้พรรคพลังประชารัฐที่เสียอยู่แล้วเนี่ยฮะ เน่าเลยฮะ เน่าเลยฮะ ในเครดิตในทางการเมืองเนี่ยหมดเลยฮะ นะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องต่างๆที่คุณไปยื่นเนี่ย เขาไม่เชื่อหรอก เขาไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่าไอ้คนที่ไปยื่นทั้งหลายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไพบูลย์นิติตะวัน วันนี้ต้องบอกนะว่า โกหกมันโกหกได้ครั้งเดียวฮะ แล้วโหมโลงอย่างนี้นะฮะโหมโลงได้ครั้งเดียวนะฮะ ครั้งหน้าเนี่ยไม่มีใครติดตามให้ลุ้นนะนะโอ้โหเราก็ นะคิดว่า เอฟ ซี เราหลายคนอกสั่นขวัญแขวนนะ ประเด็นที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็น นะพิฆาตเรื่องนี้ได้เนี่ย มันต้องมีคลิปนะวันที่คุณทักษิณเรียกแกนนำ พรรคต่างๆไปที่บ้านจันทร์สองล่าถ้ามีคลิปออกมาเนี่ยไอ้นั่นยังพอมีน้ำหนัก แต่นี่ถามอะไรไม่มีเลย นะฮะเขียนตัวบทกฎหมายแบบ หว่านล้อมอ้อมเพื่อจะมัด นะฮะเพื่อจะมัดเหมือนกับหว่านล้อม มัดพรรคก้าวไกลซ้อก่อนบ่อนทำลายนั่นแหละแต่บังเอิญว่าก้าวไกลเนี่ยมันมีมูล มันมีมูลจริงๆเพราะว่าพูดว่ายกเลิกหลายที่ไม่ใช่แก้ไขนะฮะพูดไปยกเลิกด้วยซ้ำแต่กรณีคุณทักษิณเนี่ยคุณบอกจะล้มล้างการปกครองมันจะล้มตรงไหนวะ มันจะล้มตรงไหนอ่ะผมถาม วันนี้เนี่ย เต้าข่าวได้นะฮะแต่คนเนี่ยไม่โง่แล้วหลอกได้ครั้งเดียวฮะ วันนี้เห็นหมูตัวเท่าช้างแล้วนะฮะ แล้วทุกวันนี้คุณคือโมฆะบุรุษฮะ อาการนี้เขาเรียกเสียหมา วันนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามชมใครชมไม่หลังชมไม่ทันดูย้อนหลังแล้วก็ไปดูใน YouTube เริมทีวีได้ ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ